สวัสดีครับ ก็พบกับวิพากษ์เกมนะครับ มาอัปเดตข่าวสารการกีฬาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกัน กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดนักเตะของเวียดนามนิดนึง ก็คือเหงียนคองเฟืองที่อยู่กับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้เหลืออีกห้าเกมนั้น คองเฟืองไม่มีโอกาสได้ลงแม้แต่นัดเดียว แม้แต่เป็นตัวสำรอง เรียกว่าตรงนี้แฟนบอลของเวียดนามนั้นเงียบสงบเลยนะครับ เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าก็มีแฟนบอลบางคนเนี่ยบอกว่ายังไงเราก็สู้นักเตะไทยไม่ได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่านักเตะไทยเนี่ยอย่างเช่นว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยมีการยิงประตูได้อีกแล้ว ก็ทำให้แฟนบอลของเวียดนามนั้นซิโรราบไปเลยนะครับ แต่ที่ผมจะมาพูดก็คือว่าแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเรียกร้องให้เหงียนคองเฟืองนั้นกลับเวียดนามเถอะ จริงๆมันก็เป็นแบบนั้นเมื่อหมดสัญญาถ้าเกิดว่าเขาไม่ต่อสัญญาก็อาจจะกลับเวียดนาม แต่ว่าเหงียนคองเฟืองบอกว่าอาจจะไม่กลับ เพราะว่าตอนนี้เขาได้สัญชาติญี่ปุ่นแล้ว ข่าวออกมาแบบนี้นะครับว่าได้สัญชาติญี่ปุ่น ครอบครัวของเหงียนคองเฟืองก็อยู่ที่ญี่ปุ่น อาจจะทำให้เหงียนคองเฟืองนั้นจะอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อไป อาจจะทำธุรกิจลงทุนอะไรเราไม่ทราบ หรือเกี่ยวกับฟุตบอลเราก็ไม่ทราบ รู้แต่ว่าเขาอยากอยู่ญี่ปุ่นต่อไปอาจจะยังไม่กลับเวียดนามนะครับ แต่สำหรับสุภโชคสารชาติต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นกันผลงานในคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยทำผลงานได้ดีมากแล้วดีกว่านักเตะตั้งแต่นักเตะญี่ปุ่นเลยนะครับที่อยู่ในทีม แต่ว่ามันคนละตำแหน่งกันมันก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย สุภโชคสารชาติเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่า มีการยิงประตู ถ้าผู้ชมคิดดูว่า สิบ นัดที่ผ่านมาเนี่ยคอนซาโดเล่ซัปโปโรชนะแค่นัดเดียว แล้วแมตช์ที่ชนะก็คือสุภโชคสารชาติเป็นคนทำให้ชนะ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันต่อเนื่อง เราก็เห็นว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรเล่นเป็นอย่างไร แต่สุภโชคสารชาติเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ยังเด่นกว่านักเตะตอนนี้ ตอนนี้นะครับต้องพูดกันแบบนี้ เพราะว่าอย่างคิมกุนฮีเนี่ยหายไปไหนก็ไม่ทราบ หายไปจากระบบเลย เป็นกองหน้าแต่ยิงประตูได้ประมาณสองลูกเท่านั้น อาโอกิเมื่อก่อนนั้นก็เล่นดีเป็นว่าเล่นเลย แต่ว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวน ฟอร์มหายไปเฉยเลย โอกาชิวะ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนชอบยิงนี้ไม่ยอมส่ง ก็พยายามทำเต็มที่ แต่ว่าอารามที่เขาเนี่ยจะเลี้ยงกินตัวจะเลี้ยงเพื่อจะไปยิงอย่างเดียว มันก็เลยพลาดโอกาสตรงนี้ สุภโชคสารชาติไม่เลี้ยงไม่ค่อยมีคนส่งแต่ยิงเอง เพราะฉะนั้นโอกาชิวะหายจากการบาดเจ็บ ฟอร์มก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็ยังกลายเป็นสุภโชคสารชาติอีก ยูยะอาซาโนะบอกกันเลยนะครับสิบลูกเข้าไปแล้วที่ยิงแต่ตอนนี้สุภโชคสารชาติยิงไปเจ็ดแล้วยูยะอาซาโนะยังยิงไม่ต่อเนื่องแล้วผลงานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เลยยังขาดขาดเกินเกินอะไรอยู่พยายามที่จะยิงแต่ก็ยิงไม่ได้หาโอกาสตรงนี้ไม่มีแต่สุภโชคสารชาติในกรอบเขตโทษเนี่ยเป็นมือสังหารดีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ฟอร์มสุภโชคสารชาติเนี่ยเราไม่ได้อวยกันเพราะผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยเห็นกันอยู่ว่าเป็นอย่างไรมิเฮโลเปโตวิชก็เห็นที่ผมบอกว่าเห็นเนี่ยจากการที่เป็นตัวสำรอง ตอนนี้เป็นตัวจริงรวมกระทั่งนักเตะในทีมนั้นหลายคนก็มีความรู้สึกว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยถ้าจะพึ่งอะไรตอนนี้ต้องพึ่งสุภโชคสารชาติแล้วล่ะแฟนบอลก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็พูดถึงสุภโชคสารชาติอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันตรงนี้เมื่อเห็นฟอร์มของสุภโชคสารชาติดีขึ้นมันทำให้หลายคนเนี่ยจับจ้องมาเลยบางคนก็บอกว่าเขาเป็นตัวแทนของชนาธิปเพราะว่าผลงานของสุภโชคเนี่ยมันเห็นกันชัดเจนยิงประตูได้เจ็ดลูกแล้วตอนนี้แมตช์สุดท้ายเนี่ยก็ยิงคาชิวะเรโซไปหนึ่งลูกถึงแม้จะแพ้แต่ก็ยิงประตูได้เพราะฉะนั้นแฟนบอลนั้นชื่นชมตรงนี้แล้วเห็นผลงานของสุภโชคเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าก็มีแฟนบอลนั้นวิพากษ์วิจารณ์ถึงตรงนี้เหมือนกันว่าเมื่อผลงานของสุภโชคสารชาติดีขึ้นเนี่ย ก็เป็นห่วงว่าสุภโชคสารชาติจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่จะมีการย้ายทีมหรือมีการที่จะ มีทีมอื่นยืมตัวหรือซื้อตัวไปและอีกส่วนหนึ่งก็ยังพูดถึงว่าคาวาซากิว่ากันอย่างไรล่ะตอนนี้สุภโชคสารชาติโชว์ผลงานได้ดีจะเอาเงินมาให้อีกหรือไม่ก็พูดกันแบบนี้เหมือนกันหลายคนเนี่ยกลัวว่าสุภโชคจะไม่อยู่เพราะว่าทางทีมนั้นอาจจะขายไปเพราะว่าทางทีมนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมันก็จริงนะครับตรงนี้ผมต้องพูดกับท่านผู้ชมว่า ทางคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆนักเตะตัวสำคัญเนี่ยปล่อยออกจากทีมหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นคาเนโกะผู้รักษาประตูก็คูซุนยุนเดกินิชิก็ไปแล้วแบบนี้นะครับและก็อีกหลายคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครผลงานดีเนี่ยไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าปัญหาการเงินของคอนซาโดเรซัปโปโรเขาก็ต้องลดค่าใช้จ่ายตรงนี้แหละถึงไม่ได้ซื้อกองหน้าระดับบิ๊กบิ๊กที่โป้งเดียวจอดหรือกองหลังต่างชาติสักคนหนึ่งก็อาศัยนักเตะพวกนี้ที่มีอยู่แต่ตอนนี้สุภโชคสารชาติเนี่ยฟอร์มมันแรงขึ้นมาเนี่ยแฟนบอลก็เลยจับจ้องตรงนี้ว่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ ทางทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ย จะปล่อยสุภโชคสารชาติออกไปหรือไม่บางกลุ่มก็บอกว่าไม่อยากให้ไปเลยส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าบางกลุ่มก็บอกว่าก็เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของทีมมันก็เป็นประโยชน์ตรงนี้ได้เหมือนกันมันก็มีสองฝ่ายแต่ว่าฝ่ายที่มากที่สุดก็คือว่าไม่อยากให้สุภโชคไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปแบบชนาธิป เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แฟนบอลก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันผมก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันนิดนึงแล้วหลายคนเนี่ยก็มีบ้างเหมือนกันที่ถามแอดมินว่าเป็นไปได้ไหมที่สุภโชคสารชาติเนี่ยจะถูกปล่อยออกจากทีมไป ผมก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่านั่นมันคือในอนาคต แต่ตอนนี้ต้องให้สุภโชคสารชาติเนี่ยพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้อีกมันน่าจะดีมากขึ้นกว่านี้ได้และก็เชื่อว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยจะทำได้จริงๆที่จะพัฒนาให้เทียบเท่าหรือเป็นนักเตะที่โดดเด่นขึ้นมาคนหนึ่งเหมือนกันแต่ถามว่าโอกาสข้างหน้าเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมันคืออนาคตเราก็ไม่ทราบว่าทางทีมจะเป็นอย่างไรสัญญาห้าปีเนี่ยเขาอาจจะหวังตรงนี้เหมือนกันว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยฝีมือดีเนี่ยก็อาจจะขายหรือปล่อยออกจากทีมแล้วก็ได้เงินมาเข้าในทีมได้แต่ถ้ามองอีกมุมนึงท่านผู้ชมต้องมองตรงนี้ตามที่แอดมินคิดไว้ตามที่แอดมินพูดก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังว่า เราต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าปีหน้านี้ เจ ลีกวัน มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมปีนี้ตกทีมเดียวเท่านั้นแต่ปีหน้าตกสามทีมถ้าคอนซาโดเล่ซัปโปโรยังทำผลงานไม่ดีปีหน้าโอกาสตกชั้นไป เจ ทู มีแน่นอน ตอนนี้ก็ใกล้ๆเหมือนกันแล้วนะครับใกล้โซนตกชั้นแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าจะปล่อยสุภโชคสารชาติออกไปก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเพราะว่าการแข่งขันใน เจ ลีก ยี่สิบ ทีมนั้นมันจะมีสูงขึ้นโอกาสอาจจะตกไป เจ ทู ก็ได้ถ้าผลงานยังเป็นแบบนี้อยู่และถ้าเกิดว่าไม่มีสุภโชคตอนนี้สุภโชคเป็นตัวยืนอยู่ในคอนซาโดเล่ซัปโปโรถ้าปีหน้าเนี่ยมันก็ต้องมาปรับอะไรกันใหม่แต่สุภโชคสารชาติถ้ายังอยู่เนี่ยเขาก็ยังสามารถที่เล่นอยู่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในสไตล์ที่เขาเป็นอยู่เมื่อเขาปรับเข้ากับทีมแล้วแต่ถ้าปล่อยออกไปก็หาคนใหม่เข้ามาก็ต้องมาปรับกับทีมเจลีกยี่สิบทีมตกสามทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็เสี่ยงเหมือนกัน ตรงนี้เป็นความคิดส่วนตัวของแอดมินนะครับว่าคิดว่ายังไม่ปล่อยสุภโชคสารชาติออกไปแน่นอนต้องให้ช่วยทีมอยู่ต่อในปีหน้าซึ่งจะมีทั้งหมดยี่สิบทีมตกสามทีมตรงนี้แล้วก็คงจะต้องมาขับเคี่ยวอะไรกันใหม่ภายในทีมแต่ที่สำคัญเนี่ยมันมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองที่ผมคิดเอาไว้ก็คือว่า ถ้าเกิดเป็นมิเฮโรเปโตวิชไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามิเฮโรเปโตวิชไม่อยู่กลายเป็นโค้ชคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นโค้ชญี่ปุ่นขึ้นมา สุภโชคสารชาติจะเป็นอย่างไร ตรงนี้แหละสำคัญ ตามที่แอดมินคิดเอาไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่พูดที่วิพากษ์วิจารณ์ที่มองให้เห็นให้มันกระจ่าง ให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังกันนั้น ลองคิดตามกันดู หรือใครมีข้อคิดเห็นอะไร ที่จะมาสนับสนุนมาคอมเมนต์ต่อก็สามารถที่จะพูดคุยกับแอดมินได้ แต่ว่าแอดมินมองไว้แบบนี้ว่าในโอกาสข้างหน้าในอนาคตยังอยู่กับทีมต่อ เพราะว่าจะต้องเอาทีมให้อยู่รอดก่อน สุภโชคสารชาติปรับได้แล้ว เป็นนักเตะเก่าแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นนักเตะคนอื่นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะลำบาก หาแบบนี้ยากที่สามารถกู้ทีมอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันต่อไป และก็เชื่อว่าสุภโชคสารชาติยังอยู่กับทีมอีกนานนะครับ วิพากษ์เกมลากันไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ